ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับดวงประจำวัน สำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 20 ของเดือนมิถุนายน ซึ่งตรงกับแรม 10 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้น จะเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยาม เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็ย่อมมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะทำงานหรือเราจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้ดังใจที่เราต้องการ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้อง ตรวจดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัว ติดตนในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานจะมีงานจุกจิกทำแล้วก็อาจจะต้องเอามาทำอีกก็มีบางสิ่งบางอย่างนั้นงานที่เร่งด่วนก็จะมี เข้ามาหาท่านเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงาน วันนี้ต้องพิถีพิถันและระวังเนื้อระวังตัวกันด้วย ท่านทำอะไรอย่าให้ประมาทหรือว่าอย่าผิดอย่าพลาด ถ้าหากว่าเราประมาทหรือว่าทำผิดทำพลาดก็จะเดือดร้อนในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้งในช่วงของกลางวันนี้ ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินให้ท่านระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้อาจจะจู้จี้หงุดหงิดระวังอาจจะมีคนมาพูดจาให้เราต้องทะเลาะกันหรือให้เราต้องหวาดระแวงเพราะฉะนั้นอย่าหูเบา วันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ต้องหูหนักๆเข้าไว้ใครพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อเขาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะหนักใจท่านจะเหนื่อยท่านจะเมื่อยล้าเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านทำอะไรในวันนี้ต้องระมัดระวังอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็จะต้องระวังให้มาก อาจจะมีการผิดพลั้งหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่าย ท่านจะได้เงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านหยิบจับอะไรในวันนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นเงินทองก็รู้สึกว่า ในช่วงนี้ท่านจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของความรักวันนี้ก็ถือว่าจะแง่งอนกันบ้างบางทีบางครั้งนั้นพูดจาอะไรก็จะมีการขัดอกขัดใจกันได้ ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปลงควันในท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้ ดีมีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าต้องระวังเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงานท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาวันนี้จะมีลูกน้องมาช่วยแต่ท่านต้องระวังไว้อาจจะทำการผิดพลาดให้เราเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าใช้ลูกน้อง เราต้องควบคุมให้ดีวันนี้อาจจะมีการผิดพลาดทำงานก็อาจจะมีการสะดุดได้ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีคนมาเบิกหรือว่ามาขอหยิบขอยืมท่านวันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขา ขอยืมหรือว่าเบิกไปมากก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะเสียเงินเสียทองโดยที่เรียกว่าไม่จำเป็นก็เป็นไปได้ ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักวันนี้จะตามอกตามใจไปเหนือไปใต้ไปทางไหน ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเขาอาจอยากจะได้โน่น อยากจะได้นี่วันนี้ท่านจะต้องควักกระเป๋า เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยสำหรับวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องสีที่ติดเนื้อติดตัวในวันนี้ก็คือสีแดงสีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรในวันนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอ หรือว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆในช่วงของวันนี้จะดี จะมีคำตอบที่ดีและจะพูดจากันดีบางครั้งบางท่านนั้นอาจจะมีของฝันของฝากเอามาให้ท่านด้วยในวันนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัววันนี้จะมีโชคมีลาภ นั่นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับท่าน ที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนอย่างมากวันนี้ท่านใดที่เกิด อยู่ในวันพระฤหัสท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่าน รีบลงมือทำได้เลยท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงิน ในช่วงของวันต่อๆไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนจะเหมาะอย่างยิ่ง ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าวันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะว่าท่านจะต้องลงทุนเกี่ยวกับซื้ออุปกรณ์หรือว่าซื้อสิ่งของต่างๆวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายพอสมควร ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้จะมีการโต้เถียงหรือว่ามีการทะเลาะเกิดขึ้น ในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์อีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ให้ท่านระวังเกี่ยวกับท่านทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ในช่วงวันนี้หยิบจับอะไรก็ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการงานของท่านนั้น อาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังอาจจะมีคนมาหลอกลวง พูดจาให้เราเสียทรัพย์ได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเข้าไว้ในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าดีพูดจาดีโอเคทำอะไรปรึกษาหารือได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้ มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภได้อย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะทำอะไร ก็ให้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านจะลงทุนอะไรวันนี้ก็จะได้ กำไรที่งดงาม ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านเข้าหุ้นเข้าส่วน กับใครเข้าไว้จะมีโชคมีลาภจะได้กำไร จะได้เงินปันผลมาแบ่งกันท่านจะมีเงิน มีทองเรียกว่ามีพอใช้ในช่วงต่อไปนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ วันนี้ระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในช่วงของตอนเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7 วันในวันนี้ฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี